สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวนะคะสำหรับกยทดันพื้นที่แสนไร่ปลูกยางขายคาร์บอน สร้างรายได้เพิ่ม หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อไร่ให้กับชาวสวนยางพาราค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับกยทนำร่องปลูกยางนะคะ กยทเล็งนะคะ ดึงเกษตรกรเข้าร่วมโครงการปลูกยางพารา ขายคาร์บอนเครดิต หนึ่งแสนไร่ทั่วประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หลังขึ้นทะเบียนนะคะ ในพื้นที่ สาม จังหวัดนำร่องนะคะ แล้ว สี่จุดสาม หมื่นไร่ คาดเพิ่มรายได้ให้กับชาวสวนยาง หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อไร่นั่นเองค่ะ ซึ่งทางกยทนะคะ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาในการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลก จึงได้ผลักดันนำนโยบายการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ ตลอดจนเพิ่มการกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นการเพิ่มโอกาสทางการค้าและก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางพาราค่ะ ผ่านการพัฒนาโครงการลดก๊าซเรือนกระจก ภาคสมัครใจตามมาตรการตามมาตรฐานของประเทศไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งภายใต้องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกก็คือองค์การมหาชนหรืออบก.นั่นเองนะคะ ทั้งนี้กยทได้จัดทำโครงการจัดก๊าซเรือนกระจกนะคะ อย่างยั่งยืนในพื้นที่สวนยางพารานำร่อง สาม พื้นที่นะคะ ก็คือ สาม จังหวัดเลย รวมพื้นที่ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสามห้า ไร่นะคะ ก็ได้แก่จังหวัดจันทบุรี มีเกษตรกรชาวสวนยางพาราเข้าร่วม หนึ่งร้อยหกสิบสอง ราย พื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ไร่นะคะ จังหวัดเลยมีเกษตรกรชาวสวนยางเข้าร่วม ห้าร้อยยี่สิบแปด ราย พื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ไร่เหมือนกันค่ะ และก็สุราษฎร์ธานีนะคะ มีเกษตรกรชาวสวนยางเข้าร่วมอีก หนึ่งพันหกร้อยเก้า ราย พื้นที่ประมาณ สองหมื่นสามพันสามร้อย กว่าไร่นะคะ เสนอต่ออบก.เพื่อขอรับ เพื่อที่จะมีการขอรับรองคาร์บอนเครดิตด้วยนะคะ ซึ่งปัจจุบันทั้ง สาม โครงการได้รับการขึ้นทะเบียน เพื่อเป็นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสำหรับการปลูกพืชยั่งยืน หรือว่าปลูกพืชยืนต้นนะคะ ประเภทการลด ดูดซับ และก็การกักเก็บก๊าซเรือนกระจก จากป่าไม้และก็การเกษตร จากอบก.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และอยู่ระหว่างรอการตรวจสอบปริมาณคาร์บอนเครดิตค่ะ โดยมีระยะเวลาคิดเครดิตของโครงการ เจ็ด ปีนะคะ ก็คือตั้งแต่ พศสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ สำหรับโครงการจัดการก๊าซเรือนกระจกนี้นะคะ อย่างยั่งยืนในพื้นที่สวนยางพาราทั้งสามพื้นที่นั้นมีการดำเนินกิจกรรมที่มีส่วนสำคัญต่อความสามารถในการกักเก็บก๊าซเรือนกระจก และก็ลดลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามระเบียบวิธีที่กำหนดด้วย โดยมีรูปแบบการปลูก เป็นสวนเชิงเดี่ยวนะคะ ที่มีการปลูกดูแลและก็จัดการแปลงปลูกอย่างถูกวิธีด้วย รวมถึงมีการใช้ปุ๋ยและก็สา-สารปรับปรุงดินอย่างถูกต้องและก็เหมาะสม เพื่อบำรุงรักษาให้ต้นยางพาราในพื้นที่เดิมสามารถให้ผลผลิตได้อย่างต่อเนื่องและเต็มประสิทธิภาพด้วยค่ะ ซึ่งจะลดปริมาณการใช้ปุ๋ยเคมีลงไม่น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับกรณีฐานนะคะ เพื่อเป็นการลด การปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วย โครงการการจัดการก๊าซเรือนกระจก อย่างยั่งยืนในพื้นที่สวนยางนี้นะคะ จังหวัดเลยเมื่อดำเนินโครงการครบ เจ็ด ปีแล้ว ขอการ ของการคิดคาร์บอนเครดิตนะคะ ภาคเกษตรคาดว่าจะสามารถลดและก็กักเก็บ ก๊าซเรือนกระจกได้ในปริมาณทั้งสิ้น สามแสนสองพัน สิบเจ็ดจุดเก้าสอง ตันนะคะ สำหรับคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าหรือว่าเฉลี่ยปีละ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี ส่วนพื้นที่โครงการในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อดำเนินโครงการครบ เจ็ด ปีที่เข้าร่วมโครงการ ลดก๊าซเรือนกระจกภาคการเกษตร จะสามารถกักเก็บคาร์บอนไดได้ทั้งสิ้น หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบสามจุดเก้าสี่ ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าหรือเฉลี่ยปีละ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าค่ะ ขณะที่พื้นที่โครงการจังหวัดจันท-จันทบุรีนะคะ ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีที่เข้าร่วมนะคะ โครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคการเกษตรจะสามารถกักเก็บคาร์บอนไดได้ทั้งสิ้น สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสิบเอ็ด ตันคาร์บอน คาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะคะ หรือเฉลี่ยปีละ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยสิบเอ็ด ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าหรือปริมาณ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยสิบเอ็ด ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปีค่ะ สำหรับคาร์บอนได คาร์บอนเครดิตที่เกิดขึ้นจะเป็นสิทธิ์ของกยทนะคะ โดยเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับค่าตอบแทนในรูปแบบตัวเงินที่ได้จากการขายคาร์บอนเครดิตให้แก่เกษตรกรในสัดส่วน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และกยทอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตามปริมาณคาร์บอนที่ได้รับในพื้นที่สวนยางพารานั้น ซึ่งนายสุทัศน์นะคะ ต่างวิริยกุล รองผู้ว่าการด้านปฏิบัติการรักษาการแทนผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทย ก็ได้มีการเปิดเผยว่ากยทยังมีแผนขยายผลนะคะ ไปยังสวนยางพาราในพื้นที่อื่นๆด้วย ที่มีความพร้อมโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพิ่มอีก หนึ่งแสน ไร่ทั่วประเทศ พร้อมกับแจกโฉนดคาร์บอนด้วยนะคะ ให้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการด้วย ตั้งเป้าหมายพัฒนาให้เป็นสวนยางคาร์บอนเครดิตให้ได้ สิบ ล้านไร่ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ และในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม สวนยางที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกยทที่มีอยู่ประมาณ ยี่สิบ ล้านไร่ จะเป็นสวนยาง สวนยางคาร์บอนเครดิตทั้งหมด ซึ่งทำให้เกษตรกรชาวสวนยางได้รับประโยชน์จากการซื้อขายคาร์บอนเครดิต พร้อมทั้งกยทจะพัฒนาองค์กรให้เป็นผู้ตรวจสอบประเมินคาร์บอนเครดิตที่ขึ้นทะเบียนไว้กับอบก.อีกด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ การดำเนินโครงการนำร่องในช่วง เจ็ด ปี จะสามารถสะสมปริมาณคาร์บอนเครดิตได้กว่า หนึ่งจุดสาม ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าค่ะ คิดเป็นมูลค่า สามร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ซึ่งหากเกษตรกรมีสวนยาง หนึ่ง ไร่ จะสามารถกักเก็บปริมาณคาร์บอนเครดิตได้ประมาณ สี่ ตัน ราคาขายหากคิดอย่างต่ำตันละ สามร้อย บาท นำมาคำนวณ สี่ ตัน สร้างรายได้จากการขายคาร์บอนเครดิต หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อไร่ ถือเป็นรายได้เสริมที่เกษตรกรจะได้รับจากพื้นที่สวน พื้นที่สวนยางนะคะ นอกเหนือจากการขายผลผลิตอย่าง อย่างเดียว เพียงอย่างเดียวนะคะ นอกจากนี้ยังดำเนินการเพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลที่กำหนดเป้าหมายนำประเทศไทยก้าวเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปีคศสองพันห้าสิบ นะคะ ก็คือ สองศูนย์ห้าศูนย์ นั่นเอง และเป็นประเทศผู้นำอาเซียนในด้านการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ ก็คือปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศตลอดจนบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์นะคะ ในได้ในปีคศสองพันหกสิบห้า ก็คือ สองศูนย์หกห้า นั่นเองค่ะ